โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ หากคุณกำลังมองหาบริการที่ดีที่สุดใน Roblox ผมขอแนะนำที่นี่เลย Bubble Shop ทั้งบริการ game pass และ Robux บอกได้เลยว่าดีแน่นอนครับ ไปจัดกันได้เลยที่เพจ Bubble Shop ที่มีผู้ติดตาม ห้าหมื่น คนขึ้นไป และคะแนนรีวิวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราในเกม Roblox ชื่อว่า Anime World Tower Defense เช่นเคยนะครับผมซึ่งที่วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิว Nice นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แบบสดๆร้อนๆเลยก็คือตอน สองโมงนั่นเองนะครับผมเพิ่งเข้ามาเลยเนาะนะครับผมมาฮะก็ Nice นะครับผมจะเป็นตัวละครระดับ เอ็ม อาร์ นะครับผมซึ่งเป็นตัว craft นะครับ อ่ะของที่ใช้ในการ craft Nice นะครับผมจะมีตามนี้เลยนะครับผมใช้อยู่ที่ล้านห้าครับใช้ Blue Orb Green Orb และ Red Orb อย่างละ ห้าพัน ครับแล้วก็จะใช้ Perfect Pearl นะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ หนึ่ง อันนะครับผม Legend Shard ครับ หนึ่ง อันนะครับผม Mystical เอ่อ Mystical Crystal ครับ สอง อัน Ancient Orb Calamity Orb Demonic Heart อย่างละ ห้า ครับ Spirit สามร้อย และสุดท้ายครับ Secret Crystal สามหมื่น นะครับผม ส่วนเจ้าตัวของ Perfect Pearl นะครับผมจะ craft ไปจากตรงนี้เลย จะใช้เป็นหน้ากากฮีโร่ สิบ อัน แล้วก็ Hero Medal ห้า อันนะครับ แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์หมื่นหนึ่งนะครับผมซึ่งขอพูดตรงนี้เลยว่าตัวไวท์เอ้ยตัว Nice นะครับผมจะเรียกไว้ตลอดเลย Nice นะครับผมเป็นตัวที่เล่น mechanic กับตัวละคร dupe นะครับผมเห็นปะเราต้องมีตัวละคร dupe ก็คือการทำซ้ำตัวนะครับผมประมาณนี้ถึงจะเปลี่ยน passive ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Nice นะ นี่นะครับผมก็คือตัว dupe อ่ะดู duplicate summon ตรงนี้นะครับผมศูนย์ dupe นะครับผมก็คือไม่ dupe นะครับเป็นเลขศูนย์เนาะก็จะเป็นแค่ Res เอ็น ที เค หนึ่ง dupe ครับ Super Power สอง dupe จะเป็น Res เอ่อ Res เอ็น ที เค and Super Power at last upgrade ก็คือขั้นสุดท้ายนะครับ เอ่อสาม dupe เป็น Strong Gate สี่ dupe เป็น Unbreakable ห้า dupe เป็น Unstoppable ครับก็ Unstoppable เนี่ยเป็น passive ใหม่นะครับผม แล้วก็ add หก or more duplicate summon statistic นะครับผม effect นะครับ that increase damage are twice as effective to this unit เอ่อ จะว่าไงดีอะ add more add six or more duplicate summon statistics effect that increase damage are twice as F เอ่อ as effective to this unit ก็คือ อันไหนที่เป็น passive เกี่ยวกับการเพิ่ม damage นะครับผมก็จะ twice ก็คือก็คือ น่าจะเชิงคูณ สอง หรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ dupe หกนะครับจะเป็น super power นะครับผม dupe เจ็ดครับจะเป็น Res เอ็น ที เค and Super Power นะครับผมแต่ว่าจะได้เรื่องของเอ่อ passive รองมาด้วยนั่นเองนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบเนาะมันจะเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าจะได้ passive รองอันนี้เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็ในอัปเกรดขั้นที่สิบนะครับจะเพิ่มได้เอ่ออัพเพิ่มได้หนึ่งขั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับ เอ่อ Nice นั่นเองนะครับผมมาฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอ่อกด dupe ให้ครบสิบตัวก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็หา buff ให้ Nice เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็รีจนได้ ที เอส โอ มาแล้วนะครับผมก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน Nice เนี่ยผมแนะนำนะก็เอ่อตอนนี้ให้ craft ไว้ก่อนตัวหนึ่งนะครับผมอย่างน้อยก็ craft ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน lead ฮีโร่นะครับผมซึ่งตัวละคร lead ฮีโร่มีน้อยมากในเกมนี้นะครับผมอ่ะเช็คได้เลยว่ามีอยู่ตัวเดียว นะครับ lead ฮีโร่เนี่ยมีน้อยมากนะครับผมและเหมือนจะมีอยู่แค่ตัวเดียวด้วยนะครับผมซึ่งไอฮีโร่เนี่ยมัน lead ได้หลายตัวนะครับเห็นป่ะเนี่ยตัวละครเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับฮีโร่ นะผมก็แนะนำนะครับถ้าไม่อยากเอ่อ dupe สิบตัวหรือ craft สิบเอ็ดตัวนะครับก็แนะนำว่าทำไว้สักตัวหนึ่งนะครับผมเอาไว้ lead ฮีโร่ก็ได้นะครับนะสำหรับไนท์นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผมสำหรับไนท์นะแล้วก็จะเป็นธาตุขาวด้วยนะครับตัวละครตัวนี้ไม่มีธาตุนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัว Nice นั่นเองนะครับ Nice นะครับผมจะเป็นตัวละครวางแอร์นะครับเริ่มมาก็วางแอร์ได้เลยนั่นเองนี่ครับผมก็จะบวกเริ่มมานะครับจะบวก damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามจำนวนการ dupe เนาะ dupe สูงสุดสิบครั้งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเห็นปะ dupe หนึ่งครั้งจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบครั้งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าจะเอา damage Nice สุดก็แนะนำทำ dupe สิบตัวไปเลยนั่นเองนะครับผม เริ่มมานะครับจะเป็นการวางแบบ unstoppable เลยนั่นเองนะครับผม unstoppable นะครับผมก็จะเป็น passive คือ unbreakable บวก เอส เอ ที เค แค่นั้นเลยครับก็เข้าใจง่ายๆนะครับว่าเอ่อ unbreakable มันคือ resist กับ super power แล้วก็บวก เอ ที เข้ามาเอ่อ เอส เอ ที เค เข้ามาก็คือการเพิ่ม damage เรื่อยๆสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะกลายเป็น unstoppable ที่เป็น passive ใหม่นะครับตามนี้เลยเนาะก็มานะครับ ปรับเลือดมอนเป็น infinite ก่อนเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นธาตุขาวนะครับไม่ชนะธาตุแล้วโอ้โหเสียงดังมากสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะตามนี้นะครับผมสำหรับไนท์นะครับ อืมอัปเกรดที่สองนะครับใช้อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหนึ่ง นะครับผมหมด damage หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบวกเลขห้าครับ อัปเกรดที่สามนะครับใช้อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับ damage ห้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่สี่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่บวกเลขห้าครับอัปเกรดที่สี่นะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามสิบเก้า นะครับ damage เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบหกบวกเลขสี่สิบห้าครับแล้วก็ลบวิการโจมตี ศูนย์จุดห้า นะครับมีท่าใหม่ชื่อว่า Perfect Impact ตีไปทางตรงครับ นี่ฮะก็ท่าตีก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอัปเกรดที่ห้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ damage แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกเลขห้าครับอัปเกรดที่หกนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบห้า นะครับ damage หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสามบวกเลขห้าครับอัปเกรดที่เจ็ดนะครับใช้อยู่ที่ สองหมื่นแปดสิบเอ็ด นะครับผมบวก damage หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดสิบสี่บวกเลขสิบครับแล้วก็เพิ่มวิการโจมตีอีกสองวิมีท่าใหม่ชื่อว่า Perfect Slam Team Circle ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอัปเกรดที่แปดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสาม ทับ damage หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบ บวกเลขห้าครับอัปเกรดที่เก้านะครับใช้อยู่ที่สองเอ่อ สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบแปดนะครับ damage หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบวกเลขห้าครับ อัปเกรดที่สิบนะครับผมจะใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามสิบเอ็ด นะครับ damage สองล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันส สองร้อย ยี่สิบห้า นะครับผมกดไลค์สิบครับ หมดแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับไว้นะครับจะอัปเกรดได้หมด สิบ ขั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill กดในอัปเกรดขั้นที่ สิบ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ของเออผมชอบชอบพูดว่าไวส์นะครับผมผมเออติดอีกตัวหนึ่งนะครับผมมันจากไรเดอร์รีไวท์นะครับผมอ่ะมันชื่อ Nice นะครับผมอ่ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ปิดเสียงนะครับผมแล้วก็ผมจะรีด damage มันให้สูงสุดแล้วกันนะครับก็คือจะเร่งให้มันตีนั่นแหละนะครับ อ่ะเราจะได้เห็น damage มันขึ้นสูงสุดนะครับว่าจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับผม อ่ะน่าจะสูงสุดแล้วนะครับแล้วตัวมันหายไปแล้ว อืมตัวหายไปแล้วครับ อ่า damage สูงสุดนะครับโดยที่ไม่ได้ buff อะไรนะครับผมมาจาก เลส เอช เค ล้วนๆนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง buff อามุดูนะครับ buff อามุนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต kill enemy ทิ้งไปก่อนนะครับไม่งั้นมันตีไม่หยุดนะครับผม buff อามุนะครับ buff ระยะกับ buff damage นะครับจะอยู่ที่ หกสิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นนั่นเองนะครับผมสำหรับ Nice นั่นเองนะครับแล้วก็ buff ของอายาโนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบแปด ล้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ต่อไปครับเซนคู จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย damage อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะครับผมเหมือนอ่ะติดแล้วนะครับผม damage จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนนะครับผมสำหรับ full buff นะครับผมเนาะตอนที่เรายังไม่กดเอ่อ skill กดนั่นเองนะครับผมแล้ว passive ของ Nice นะครับจะมีตอนที่เรา dupe ขั้นที่หกนะครับผมจะทำให้สถานะที่มันเพิ่ม damage นะครับ อย่างเช่นพวก vulnerable despair อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะตัวอื่นจะได้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้แต่ไว้จะได้คูณสองจากตรงนั้นมานั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ มา effect that increase damage are twice as effective to this unit นั่นเองนะครับก็อย่างเช่นถ้าผมวางเนโรไปแล้วเนโรเนี่ยมันติด passive อย่าง vulnerable ถูกไหมนะครับตัวอื่นเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบ เปอร์แต่สำหรับ Nice จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เปอร์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ passive นั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับผม damage Nice กันดีกว่านะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันตีฮิตเดียวนะครับผมอ่ะ สามร้อยแปดสิบสองนะครับ สามร้อยแปดสิบสองจุดแปดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือติด super power อยู่นะครับนี่เห็นปะอ่ะอันนี้คือไม่ติด super power จะตีเท่านี้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะสามร้อยแปดสิบสองจุดแปดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ รอติด super power นะครับ อ้าวไม่ติดซะแล้วนะครับไม่ติดให้ผมเลยทีนี้นะครับผม อ่ะ โอเค สามร้อยแปดสิบสองจุดแปด นะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าผมวาง Vulnerable เนี่ย ปกติแล้วนะครับ ไว้เนี่ยต้องตี ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ หนึ่งร้อย เออ จะต้องตี หนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผม จะต้องตีประมาณนี้นะครับผม ถ้าติด Vulnerable ก็คือบวกไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่าเราติด passive ของไว้ครับวัดเออ passive ของไว้ไปทำงานนะครับผม แล้วผมมี Vulnerable ที่มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อ่ะ ไว้จะต้องตีเท่าไหร่ครับ อ่ะ ไปคูณหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดู ไว้ตีนะครับผม อ่ะ เห็นป่ะ damage ขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เมื่อกี้ นะฮะ ปุ๊บ โอเค เอ่อ vulnerable หมดนะฮะ แปะใหม่ แปะใหม่ นะครับ อ่ะ แปะใหม่ นะฮะ โอ้โห รีวิวยากจริงนะครับสำหรับไว้นะครับผม อ่ะ สองร้อยห้าสิบห้า เห็นป่ะ damage มันจะเพิ่มขึ้นมา นะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผม อ่ะ มันไม่ติด super power เลยตอนติดอันเนี้ย ตอนติด vulnerable คือไม่ติด super power ผมเลย อ่ะ เห็นป่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับ มันไม่ใช่ตามที่เราคำนวณไว้คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับผม เมื่อกี้ ก็คือ damage ของไว้จะคูณสองนะครับผม ก็คือคูณสองของ passive อะครับ vulnerable เนี่ยจะเพิ่ม damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับไว้จะเพิ่มไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Despair อ่ะ Despair เพิ่มเท่าไหร่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อามุมันดูไม่ได้ดีกว่า ผมลืมไปนะครับผม อ่ะ Despair ถ้าจำไม่ผิดจะเพิ่ม damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะสลับกับไว้เนาะ เออ กับ vulnerable นะครับผม นั่นแหละนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Vice นั่น เออ Nice นะครับผม เออ พูดผิดตลอดเลยขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม นะ นะฮะ ตัวละครมันชื่อคล้ายกันนะครับผม อ่ะ เอาง่ายๆครับ เมื่อกี้ สามร้อยไปสอง แปด ศูนย์ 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 ใช่ไหมนะครับ เราก็บวกไปเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ของ Knight ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถ้าติด Vulnerable เนาะ นะครับ ก็มาฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกด skill กดของ Nice กันเลยดีกว่านะครับผม กดเลยครับ Thrust นะครับผม skill กดของ Nice นะครับผมก็จะทำการเสียโบนัส นะครับ damage โบนัสทั้งหมดที่ได้จากการ dupe นะครับผมจาก เอส ดี เค เนี่ยก็จะไม่ลดนะครับ อันนี้ก็คือจากการ dupe ก็ไอ้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกอะครับที่เราวางไปแล้วมันมา ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนั้นแหละหายไปเลยนะครับผมแต่นะครับผมเนาะก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับเป็นตีทางตรงนั่นแหละนะครับผมในอัปเกรดขั้นที่สี่นะนะครับถ้าอัปเกรดขั้นที่สี่นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยน passive เป็น super power แต่หลังจากหนึ่งร้อยห้าสิบวินะครับผมจะเปลี่ยน passive กลับมาเป็น unstoppable แล้วก็บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบถาวรแทนนั่นเองนะครับผมก็คือบวก damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนนะครับผมก็คือเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ รอ หนึ่งร้อยห้าสิบวิก็จะได้ damage เพิ่มเติมคืนมาสามร้อยเปอร์นะครับผมก็ถือว่าแรงขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเร่งเวลาให้พี่ไนท์สแกนสักหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยว kill enemy ทิ้งไปก่อนนะครับเป็นการแกตีไม่หยุดเลยนะครับผม อ่ะน่าจะกลับมาแล้วนะครับผม Damage full buff นะครับผม จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เดี๋ยวรอ damage full buff อีกทีนึงแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ damage อาจจะยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ อา buff ติดอยู่นะครับ ก็น่าจะ full และสุดๆ และของพี่ไนซ์แกนะครับผมไนซ์นะครับผมจะ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านนั่นเองนะครับผมนะสำหรับการกด skill กดนะครับผมบวกอัพ Unstoppable ก็คือคูณสามไปนะครับผมตีไส้แตกนะครับผมก็คือเอ่อคูณไปสามเท่าก็จะเป็น เจ็ดร้อยหกสิบห้า M ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตีให้ดูนะครับผมแต่ถ้านี้จะตีทางตรงนะ นะครับผม ปึ๊บโอ้โห คือเป็นนันเลยฮะทีนี้บั๊กไปแล้วฮะตีต่อไม่ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมคำนวณ damage ให้แล้วกันนะครับผม สองร้อยห้าสิบห้าจุดสอง เอ็ม นะครับผมแต่ถ้า พี่ไนซ์แกนะครับผม อ่าเราต้อง สอง สอง ห้า สอง ศูนย์ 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 นะครับถ้าติด super power นะถ้าติด super power จะคูณสามเข้าไปนะครับจะเป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับผมอ่ะ damage เท่านี้นะครับแล้วก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณสองไปอีกนะครับผม damage ของไนท์นะครับผมจะอยู่ที่ตัวละ หลังจากกด skill นะจะอยู่ที่ตัวละ หนึ่ง บี นะครับ หนึ่งจุดห้า บี ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าแรงมากเลยนะอันนี้คืออิงจากการติด vulnerable นะครับผมก็อย่างที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับผมว่าตัวไนท์เนี่ยมันจะคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะของ vulnerable นะครับผมก็จะ damage ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า บี นั่นเองนะครับผมสำหรับไนท์ นะครับผมก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับผมไม่ได้แย่เลยสำหรับตัวประมาณนี้นะครับผมถ้ามีธาตุนะครับถ้ามีธาตุก็จะแรงพอๆกับโกโจเลยนะครับผมอันนี้ จากใจเลยก็คือถ้ามีธาตุเนี่ยพี่แกจะแรงพอๆกับโกโจเลยฮะก็คือเกือบเกือบ สี่ บี อ่ะแต่โกโจมันก็ประมาณ สี่ บี แต่ว่ามีเงื่อนไขที่มอนต้องเลือดน้อยลงนะครับแต่ไนท์อ่ะจะ damage สี่ บี สาม สาม บี กว่าๆประมาณนี้นะครับผมเออ ถ้าแต่ดีกว่านี้หน่อยอาจจะ damage แรงกว่านี้นะครับผมก็อืม สาม บี กับกับ สี่ บี นะครับผมประมาณนี้แต่พี่ไนท์แกถ้าติด super power ก็จะติดแบบแบบนั้นตลอดเลยแบบสม่ำเสมอแต่โกโจเนี่ยก็คือยิ่งเลือดมอนลดยิ่งเพิ่มอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครธาตุขาวที่ damage แรงมากอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อไนท์เนี่ยเป็นตัวละคร lead hero ด้วยผมแนะนำว่าทำเก็บไว้ก็ดีนะครับผมทำเก็บไว้ก็ดีถ้าไม่อยากทำร่างนี้ก็ทำไว้สักร่างแรกก็พอนะครับผมแต่ว่าถ้าทำมาแล้วอยากให้เล่นเอาสุดจริงๆนะสำหรับไนท์นะครับผมมัน damage มันแรงมากเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าจะให้แรงจริงๆแบบนั้นอ่ะนะครับมันต้องเล่นคู่กับพวก vulnerable ไงนะครับผมอ่ะก็ลองคิดดูนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย มันเป็นตัวละคร damage นะครับผมแต่ว่าถามว่าเล่นไหม ถ้าจะรีด damage ไหนแรงสุดต้องพกตัว vulnerable นะครับถ้าจะรีด damage ไหนแรงสุดนะต้องพกตัว vulnerable ซึ่งอื อาจจะได้เล่นถ้าเป็นแท็กฮีโร่ขึ้น lead นะครับผมอาจจะเล่นคู่กับพวกตัวฮีโร่อื่นๆได้นะครับผมแต่อาจจะรีด damage ไม่ได้เท่าที่ผมโชว์ให้ดูไปเมื่อกี้เพราะว่ามันไม่ติด vulnerable เนาะนะครับผมหรือใครจะเอา vulnerable ไปเล่นก็ได้หรือเล่นเล่นคู่เดโลไปเลยก็ได้นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นตัว damage อันนี้ก็เป็นตัว dot นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เป็นตัวละคร damage แรงอีกหนึ่งตัวแต่ว่า อ่า สำหรับผมแนะนำไม่ทำนะครับเพราะว่าเอา lead เฉยๆเลยนะครับเอา lead เฉยๆเลยนะครับ lead มันดีแค่นั้นเองนะครับผมส่วน damage เนี่ยมันเอ่อมันเท่าๆกับโกคู กับโกโจอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Nice นะครับอืมประมาณนี้เลยแล้วก็แถมว่า mechanic มันเนี่ยยุ่งยากนะฮะก็คือ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเรากดไปแล้วเราต้องรอนี่ไง damage มันจะหายใช่ไหมแล้วก็ต้องรออีกหนึ่งร้อยห้าสิบวิเพื่อเปลี่ยนเป็น passive เอ่อ unstoppable บวก damage อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมี vulnerable ถึงจะ damage แรงต้อง dupe สิบตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถามว่ามัน craft ง่ายไหมผมว่ามัน craft ง่ายนะครับผมอ่ะแล้วแต่ทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับผมอ่าถ้าไม่เอา Nice จริงๆถ้าเป็นตัว damage ตัวอื่นนะถ้าเป็นตัว damage ตัวอื่นก็จะเป็นพวกโกโจกับโกคูกับเบจิต้าเออโกคูเบจิต้าที่ต้องอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะพวกนี้ก็จะเล่นได้เหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นตัวแอร์นะครับผมก็ อ่าอย่างที่ผมบอกไปเหมือนเดิมนะครับแนะนำให้ทำไว้อย่างน้อยสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ทำมาแล้วก็ทำสุดก็ดีนะครับเพราะว่าจะเอา leader ของมันนั่นเองนะครับผม leader มันดีแค่นี้เลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยกันนะครับผมสำหรับ Nice นะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมในคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ